จะไปวัด VO2 max ครับทุกคน ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา พี่ดิวจะไหวใช่ไหมคะ รับปรึกษาเลิกบุหรี่
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีเจาะเลือดใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโดนจิ้มนะ
คำถามเดียวที่ถามตอนชวนมาบุหรี่มีผลไหมคะต่อค่านี้
มีอยู่แล้วครับ
หนูถามเพื่อนหนูถาม
เน้นเดินจักรยานชอบแบบไหนมากกว่า
นอนครับ <laughs> ผมว่าผม30
ได้ครับ
เพราะว่าผมออกกำลังกายทุกวันแบบลับๆหน่อย
โอเค ครับแต่อยู่ในเกณฑ์โอเคดีนะ เกือบได้ตาม plan
หนูว่าหนูได้มากกว่านี้ เดี๋ยวให้ไป train แล้วกลับมาใหม่ไหม
ไม่เอา
ขอฝากลูกๆทั้ง 4 ของฟรังด้วยนะคะ รายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลย
ถ้าเป็นเรื่องที่ I can
โอเค วันนี้ใส่เอลิส Eat Mood Shoot เล่าhaifrung ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เล่าให้ฟังนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้จะต้องทำตัวฟิตๆ เพราะว่าจะไปวัด VO2 max ครับทุกคน ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะคะ จริงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าจริงๆ การวัด VO2 max เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะยังไม่เคยทำ อันนี้จะเป็นแบบรอบแรกในชีวิต แล้วก็ได้ยินมาบ่อยอะไรเงี้ยว่า เอ้ย การรู้มันก็จะดีนะ มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องออกกำลังกายแบบไหน ต้องทำอะไรยังไง รู้ว่าร่างกายเราฟิตขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะล่าสุดก็คือไปเจอพี่ดิวมา แล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่ดิวสูบบุหรี่เยอะ แล้วก็คนอ่ะบอกว่าแบบอยากให้ทำคลิปกับพี่ดิวอีก เราก็เลยล่าสุดทักไปไม่ได้คิดว่าพี่ดิวจะตอบรับ แต่ว่าก็ตอบรับด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็เลยมีแขกรับเชิญเป็นคุณดิววีรวัฒน์วิไลเสถียรด้วย เป็นเกียรติมากทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะพาพี่ดิวไปตรวจ VO2 max กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า VO2 max คืออะไรใช่ไหมอ่ะจริงแล้วว่ามันย่อมาจาก Maximal Oxygen Consumption ก็คืออัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายในขณะที่เราแบบออกกำลังกายหนักที่สุดอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเอ้ยร่างกายเราอ่ะสามารถแบบดึงออกซิเจนไปใช้ได้ดีขนาดไหนเซลล์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ พอเราออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่แบบอ่ะเอาออกซิเจนเข้าไป ไปถึงการแบบอ่ะเราก็ต้องแบบแลกเปลี่ยนก๊าซหัวใจทำงานร่วมกับปอด หัวใจสูบฉีดเลือด ปอดแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไปให้เซลล์กล้ามเนื้อในขณะที่เราออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นมันเลยสะท้อนภาพรวมว่าหัวใจปอดหลอดเลือดของเราอะทำงานได้ดีขนาดไหน แล้วก็ถ้าสมมติว่าค่า VO2 max ของเราอะยิ่งเยอะโดยเฉพาะแบบในท่านเทียบกับคนในวัยเดียวกันเลยเราน่าจะแบบฟิตมากกว่านะ แล้วก็สุขภาพดีกว่าโอกาสเกิดโรคต่างๆ ก็น้อยกว่าทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังก็เลยอยากจะไปรู้ว่าเอ้ยของตัวเองเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เพราะจริงๆที่ผ่านมาเราก็ออกกำลังกายบ้าง แต่ว่าไม่เคยมอนิเตอร์อะไรแบบนี้เลย จริงๆค่าพวกเนี้ยค่ะ เป็นค่าที่นักกีฬาเขาชอบมอนิเตอร์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าใครเป็นนักกีฬาน่าจะคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้เนาะ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครเป็นแบบนักวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบมอนิเตอร์อยากให้ VO2 max แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพื่อที่ว่ามันก็จะบ่งบอกว่าเอ้ยเราน่าจะวิ่งได้นานมากยิ่งขึ้น ซึ่งค่าของ VO2 max อะค่ะมันก็แล้วแต่เพศแล้วก็แล้วแต่ช่วงอายุด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองถามคุณหมอเพิ่มเติมกันดีกว่าเกี่ยวกับสิ่งนี้ แต่ว่าคร่าวๆอะไรเงี้ยของแบบผู้ใหญ่มันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 30 ถึง 60 เท่าที่ได้ฟังมานะ แต่ว่าจริงๆ range มันก็อาจจะได้ตั้งแต่ 10 กว่าถึง 90 เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าน้อยกว่า 20 อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะแบบบ่งบอกว่าเออไม่ค่อยฟิตนะ ไม่ค่อยดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่านักกีฬาเลยก็อาจจะแบบ 60 ได้เลย หรือว่าแบบไปเยอะๆกว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยแบบ 80 60 70 80 90 อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเขาแบบฟิตมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกันนะคะว่าของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่
โดยประโยชน์ของการตรวจ VO2 max คร่าวๆก็แบ่งออกเป็น 3 อย่างเลยนะคะ 1 ก็คือวัดความฟิตของหัวใจและปอด ซึ่ง VO2 max เป็นตัวชี้วัดความแข็งแรงของหัวใจและปอดได้ดีมากๆค่านี้สูงก็แปลว่าร่างกายสามารถส่งออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดี
ถ้า
เหมาะมากกับใครที่ชอบออกกำลังกายหรือว่าโดยเฉพาะนักกีฬา 2 ก็คือใช้ในการวางแผนการออกกำลังกาย สามารถมาตั้งเป้าหมายการฝึกได้ เช่น ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้ VO2 max เราอยู่ที่ระดับไหน เราก็สามารถออกแบบโปรแกรมให้เราเนี่ยพัฒนาต่อไปได้ ไม่หักโหมเกินไปหรือว่าเบาเกินไป และอย่างที่ 3 นะคะก็คือช่วยประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจ ในงานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยก็บอกว่าคนที่มี VO2 max ต่ำเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสูงกว่าคนที่มี VO2 max สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนักกีฬา แต่ว่ามันคือสุขภาพระยะยาวของคนทั่วไปด้วย
แต่ของตัวฟรังเองอะก็ไม่เคยทุกคนแล้วก็ที่ผ่านมาก็ออกกำลังกายบ้างแต่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายแบบเหนื่อยจนแบบเหนื่อยเหนื่อยกันว่าเราก็ออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้างหรือไม่บางทีก็แบบไปเดินเดินให้แบบร่างกายได้ขยับตัวบ้างได้แบบไปสัมผัสธรรมชาตินอกเหนือจากการที่แบบอยู่ในห้องอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าจริงๆเอาจริงๆนะคนไทยอะเลิกได้มากสุดคือตอนเป็นโรคหรือแบบตอนที่แบบเป็นอะไรสักอย่างแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะทุกคนว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินแล้วทุกคนที่ที่เรานัดกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆ แบบเป็นเกียรติมากๆเลยแบบเมื่อกี้พี่เขาโทรมาบอกว่ากำลังขายรถอยู่อาจจะแบบว่าสายนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือแบบเกรงใจมากเพราะว่ารู้ว่าแบบพี่เขาแบบธุรกิจเยอะมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่วันนี้พี่เขาจะมาจอยกันนะคะ คือจริงๆวันนี้มาตรวจ VO2 max ใช่ไหมซึ่งกระบวนการมันคือแบบต้องเดินบนลู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบเหนื่อยประมาณนึงอะแล้วก็ คือคนที่เขาแบบดิวประสานงานนะบอกว่าแบบเออเดี๋ยวพี่ดิวมาด้วยนะคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเออพี่ดิวจะไหวใช่ไหมคะ มันเหนื่อยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
นี่มาถึงแล้วเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินบนลู่วิ่ง
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
แขกสุดพิเศษ
วันนี้ไปมา3โรงพยาบาลพญาไท
พญาไทมีหลายที่
<laughs> ใช่ครับ
ได้เลยพี่ดิววันนี้รู้ไหมว่าจะมาทำอะไร
ครับ มาเช็คสุขภาพ
นี่แหละเลิกบุหรี่รับปรึกษาเลิกบุหรี่
ไม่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 เป็นไร
<laughs> โอเค ก็คือรู้จัก VO2 max ปะ
<laughs> ไม่เคยได้ยินเลยครับ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า
อ่า
มาดูว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยครับได้
มาพี่ดิว เราต้องตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับไม่มีเจาะเลือดใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโดนจิ้มนะ
อันนี้เป็นคำถามเดียวที่ถามตอนชวนมาว่าต้องเจาะเลือดไหม แล้วพี่ดิวเคยเจาะเลือดปะ
เจาะประจำผมคือผมอะเป็นเบาหวานผมเจาะทุก3
อ๋อเจาะประจำตรวจเลือด
เดือนอยู่แล้ว ก็เลยเหมือนแบบทุกครั้งใกล้เจาะเลือดนี่ขมขื่นมากอันนี้นะโอเค
ได้ค่ะ ใครก่อนดีเป่ายิงฉุบไหมพี่ดิวแพ้วิ่งก่อนเป่ายิงฉุบ
ได้มา ฉุบ
ยิงฉุบ
ฉุบ
ว้ายหนูวิ่งก่อนกระบวนการทั้งหมดมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
อย่างแรกเลยจริงๆเราก็จะมีเรื่องซักประวัติก่อนว่าการที่เราจะมาทำ test เนี้ยเราต้องการอะไร เพราะว่า test เนี้ยจริงๆอ่ะเริ่มต้นมาเราใช้ในผู้ป่วย แล้วเราก็เอามา apply ใช้ในกลุ่มของที่เป็นนักกีฬาร่วมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นคือเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการรู้จากตัว test นี้คืออะไรบ้าง เช่นว่าเขาเป็นนักกีฬาถ้าเขามาด้วยเรื่องอาการเหนื่อย หรือว่ารู้สึกว่า performance เขา drop กว่าเดิมเขาอยากจะหาสาเหตุ หรือว่าหาว่ามีตัวโรค หรือเป็นคนธรรมดาต้องการที่จะมาเริ่มออกกำลังกาย หรือลดน้ำหนักแล้วอยากดูว่ามีความเสี่ยงที่เป็นโรคหัวใจไหม เป็นการสกรีนหาตัวโรคหัวใจเบื้องต้นได้หรือโรคปอดอะไรต่างๆนะครับแล้วสุดท้ายก็คือเรื่อง training plan เราก็จะมีทางนักกายมาช่วยดูว่าโอเคเราถ้าเรารู้ goal เขาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถปรับแผนการออกกำลังกายให้เหมาะสมในแต่ละคน
หนูกะว่าหนูอยากรู้ performance ตัวเองตอนนี้แล้วก็อาจจะเดี๋ยวกลับไปออกกำลังกายแล้วก็อยากมาวัดใหม่ว่าดีขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ยคนสูบบุหรี่มีผลไหมคะต่อค่านี้
มีอยู่แล้วครับ
หนูถามเพื่อนหนูถาม
สมมุติก็แล้วกันสมมติเป็นคนไข้ที่เป็นแบบหอบหืดง่าย มีถุงลมโป่งพองแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนาะจากไม่ว่าจะจากการทำงานจากสูบบุหรี่หรืออะไรก็ตาม กลุ่มเนี้ยเวลาเรามาทำออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าหลังจากที่เขารักษาแล้ว เขามีความแบบฟิตเยอะขึ้นขนาดไหน เขาสามารถออกกำลังกายได้ถึงเท่าไหร่ activity เท่าไหร่ถึงจะเขาไม่ควรที่จะทำเกินนี้ ถ้าเขาไม่อยากทำให้ตัวอาการของเขามันเหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเนาะตรงนี้ต้องถามก่อนว่าพี่โอ ปกติออกกำลังกายยังไงบ้างครับ
ผมเล่นแต่กอล์ฟอย่างเดียว
โอเคปกติเน้นเดินจักรยานชอบแบบไหนมากกว่า
ครับ นอนครับ <laughs> ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยคือการที่เราจะเลือกว่าเราจะทำอะไรขึ้นกับหนึ่งเลยคือความชอบของแต่ละคนก่อน
อืม อืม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 
อย่างเช่นคนที่เป็นนักปั่นจักรยานเขาก็จะเลือกปั่นจักรยานเป็นหลัก คนที่เป็นวิ่งหรือว่าคนที่รู้สึกว่าต้องไปถึงขีดสุดแบบมันไม่สะใจ
อ๋อ อื
ส่วนมากเขาก็จะเลือกเป็นการเดินวิ่งสายพานไว้เนี่ย
ม ผมถามนิดนึงคุณหมอจากตรงเนี้ยไปห้องฉุกเฉินใช้เวลากี่นาที
เบียดหรือเปล่า โอเคหนึ่งเลยคือปกติเวลาเราทำ test เนี้ยเราจะมีตัวรถ cart ฉุกเฉินไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
คือมียา
โอเค
มีอะไรครบ
อ่าอ่าอ่า
และด้านนอกก็เราก็จะมีเรื่องของตัวเครื่องปั๊มหัวใจเตรียมตัวพร้อมเพราะจริงๆ
อ่าครับครับ
คือ test เนี้ยในกรณีสมมติเหมือนทำเดินวิ่งสายพานก็เหมือนกัน การทำ test เนี้ยในคนไข้ที่มีความเสี่ยงเส้นเลือดหัวใจตีบมันคือการหลอกร่างกายให้ทำงานหนัก
อืม เออดูว่าตีบเปล่า
จนถึงเกิดหัวใจตีบระดับหนึ่ง
ดูว่ามันเตือนขึ้นมาหรือเปล่า
เนาะ ใช่ เพราะปกติแล้วกว่าเราจะเกิดอาการเนี่ย อาการคือสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นของการเกิด
อ๋อคือมันจะมีอย่างอื่นเตือนขึ้นมาก่อน
เส้นเลือดหัวใจตีบ ใช่มันจะมีอย่างอื่นเตือนขึ้นมาก่อน
โอเคถ้ามันเตือนหมอให้ผมหยุดเลยนะ
เป็นข้อบ่งชี้ในการหยุดอยู่แล้ว
โอเค วัยผมอ่ะไม่ออกกำลังกายประจำควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ผู้ชายไม่ควรต่ำกว่า 20 โดยส่วนมากแล้วนะ
แล้วถ้าปกติอะครับ
ปกติคือถ้าต่ำกว่า 20 คือไม่ค่อยดีละ แต่มันก็ drop ตามอายุด้วย ผมเฉลี่ยให้ก็ประมาณสัก 20-25 ประมาณนั้นน่าจะโอเค
เอ้ยผมว่าผม30
ได้ครับ
เพราะว่าผมออกกำลังกายทุกวัน
โอเค
แต่เป็น กำลังกายแบบลับๆหน่อย
โอเค
<laughs>
ถ้าไปต่อได้ก็ไปต่อนะครับ ถ้าไม่ไหว ก็ลดระดับ โดยที่เราจะใช้เป็นสเกลเลขตั้งแต่ 6 ถึง 20 นะครับ 6 คือไม่เหนื่อยเลยนะครับ 12 13 คือกลางๆ และ 20 คือเหนื่อยมากที่สุด
เราหยุดเพราะว่าเหนื่อยหรือว่าปวดขาหรือมีอาการอะไรเป็นพิเศษ
เริ่มปวดขาแล้ว
ยังวิ่งทันอยู่
แต่ยังทันอยู่
ยังทันอยู่เนาะแต่เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มปวดขาโอเค
เริ่มเหนื่อย
ในกรณีที่เราออกกำลังกายประจำแล้วกันควรจะอยู่สักประมาณ 40 นะครับแล้วอันนี้ของเราอยู่
อืม
37.8
หนูว่าหนูได้มากกว่านี้
เกือบยังอยู่ในเกณฑ์โอเคแหละ มันจะผิดปกติก็ต่อเมื่อมันต่ำกว่า 80%ลงไปของตัวค่า VO2 max เนาะนี่ของเราก็อยู่ประมาณ 90 กว่าจะ 100%อยู่นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยบอกนะว่าชีพจรที่เท่าไหร่ ถ้าเราต้องการที่จะ training ให้เราล้างช้าลง หัวใจเต้นอาจจะเริ่มช้าลงเยอะขึ้นในอนาคต วิ่งได้ดีขึ้นไกลขึ้นในอนาคตนะครับเนาะช่วง train ช่วงเนี้ยจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการที่จะ drive VO2 max ให้เพิ่มขึ้นไปได้บ่อยๆ อาจจะต้องสลับทำกับลงของบริเวณที่เรียกว่าโซน 4 ร่วมด้วยนะครับโซน
อืม
4 เนี่ยปกติเราทำไม่ได้นาน เราทำแค่ไม่กี่นาทีเราก็จะเริ่มล้าเหนื่อยไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มีประโยชน์ตรงที่ว่าโอเคมันจะได้ทั้งหนึ่งคือให้ร่างกายมันถึงขีดจำกัด ให้กล้ามเนื้อมันมีการฉีกขาดมากที่สุดนะครับเนาะแล้วก็มีเรื่องของตัวการ burn fat ที่ค่อนข้างดี เพราะว่าหลังจากที่เราผ่านช่วงนี้ไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว post burning ของตัว fat ร่วมด้วยนะครับเนาะคือมีประโยชน์ทั้งหมดแหละทั้ง 3 อันครับแต่อยู่ในเกณฑ์โอเคดีนะ เกือบได้ตาม plan
หนูว่าหนูได้มากกว่านี้
<laughs>
ห้องฉุกเฉินอยู่ไหน
คุณหมอครับ ถ้าคุณหมออยากให้ผมทำ test ได้ดีนะ คุณหมอช่วยมายืนอยู่ตรงนี้ตอนที่ผมเดิน
เลขที่ออก
ได้26เนาะ 26.6 นะครับ คนที่นั่งนั่งนอนนอนผู้ชายไม่ควรต่ำกว่า 20 ผู้หญิงไม่ควรต่ำกว่า 15 ต่ำกว่านั้นถือว่าไม่ดีแล้วเนาะถ้าต่ำกว่า 14 ลงไปอย่างเงี้ยเอาไปผ่าตัดอันนี้เริ่มไม่ safe ของเราถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยพอสมควร
อ่า
ค่าเฉลี่ยของเราควรจะอยู่ที่ 38 ตัวอะไรของเราบ้างที่มัน
มาเยอะเลย
drop เนาะคือถ้ามาดูเรื่องของตัวค่าการบีบตัวของหัวใจ การตอบสนองตัวชีพจร ผมยังถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์โอเคดี ยังไม่เจอลักษณะของตัวที่แบบว่าความเสี่ยงของเรื่องของตัวพวกถุงลมโป่งพองอะไรของมันที่มันชัดเจน แต่ว่าถ้าเราจะ test อย่างนั้นให้มันชัวร์จริงเราต้องมาเป่าปอดเลยอะนะซึ่งจะทำค่อนข้างยากนิดนึงนั่นคืออะไรที่ทำให้ VO2 max ของเราต่ำถ้าผลตัวอื่นเรื่องหายใจเรื่องแลกเปลี่ยนแก๊สเรื่องหัวใจบีบตัวอยู่ในเกณฑ์โอเคดีหมด เบอร์หนึ่งเลยคือเรื่องกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าเป็นภาวะ deconditioning คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายที่เหมาะสมมากพอกลุ่มเนี้ยวิธีแก้ง่ายคือกลับไปออกกำลังกายเนาะเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเคยเห็นแบบผู้เฒ่าผู้แก่ บอกว่าเหนื่อยทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายขึ้นเรื่อยๆ บางคนทำหัวใจปกติดีเส้นเลือดหัวใจก็ไม่ได้ตีบเอ็กซเรย์ปอดก็เคลียร์ดี เรื่องของตัวหัวใจปอดอะไรยังอยู่เกณฑ์โอเคดีอยู่นะยังไม่ต้องกังวลตรงนั้นเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ทุกเคสที่สูบบุหรี่แล้วปอดจะมีปัญหา แต่ว่าตัวหัวใจบุหรี่เป็นสาเหตุอันดับ 2 รองจากเรื่องไขมันในเลือดสูง ก็แนะนำถ้าหยุดสูบได้ก็ดีเนาะเบอร์หนึ่ง
หนูเคยฟังแบบพี่ดิวเล่าว่าบอกว่าอะไรนะไม่เที่ยวต่างประเทศเพราะว่าบนเครื่องบินมันห้ามสูบบุหรี่
มันน่าสูบบุหรี่ใช่คุณหมอครับดูจากกราฟผมแล้วเนี่ยผมยังอยู่ได้อีกสักพักใหญ่ๆใช่ไหมครับ
คืออะไรอะพี่ดิว ต้องเลิกบุหรี่ยังคะคุณหมอ
คือปอดมันยังไม่ฟ้องใช่ไหมตอนเนี้ย
การแลกเปลี่ยนก๊าซยังไม่มีปัญหาเนาะแต่บางทีมันก็ต้องไปดูเอ็กซเรย์ปอดเพราะว่า
โอเค คืออย่างนี้คุณหมอเมื่อกี้เอาแบบสารภาพเลยนะพรุ่งนี้ผมมีกอล์ฟเช้า แล้วผมกลัวว่าผมเดินมากเกินไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตีไม่ไหว
อ๋อ
แล้วพอมันเริ่มแบบจืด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 ผมเลยบอกว่าขอหยุดก่อน
ไม่เป็นไรเราจะได้มีข้ออ้างไงว่าแบบตีไม่ดีก็ได้เกิดจากอ๋อ
ไม่ได้เขากินตังค์อยู่แล้วเขาไม่ต่อด้วย
อ่ะประมาณนี้เนาะโอเคครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ดิววันนี้สนุกไหม
เหนื่อยครับ แต่เหงื่อไม่ออกนะ
เหนื่อยไหมออก
เหงื่อยังไม่ออก แต่ปวดขา
เดี๋ยวให้ไป train แล้วกลับมาใหม่ไหม
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวช็อกไปนี่เห็นเตียงอย่างนี้ขนลุกเลย
พี่ดิวเคยแบบ
ผมกลัวโรงพยาบาล
ป่วยหนักๆป่ะคะอยากรู้แบบเคยแบบ
ผมเคยป่วยอย่างหนักเป็นไข้เลือดออก
อ๋อ
คือแทบตายอ่ะแล้วก็จริงๆจะบอกว่าตอนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยตอนนั้นอายุ33ขอบคุณไอ้ยุงตัวนั้นนะเพราะว่ามันทำให้รู้ว่าผมเป็นเบาหวานด้วย
อ
เพราะว่าคือตอนที่ไปตรวจเลือดอ่ะเขาต้องตรวจค่าเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงใช่ไหมเขาก็บอกว่าไข้เลือดออกอ่ะไม่น่าเป็นห่วงหรอกแต่ไอ้เบาหวานเนี่ยสิทำไงแต่คือเบาหวานเนี่ยมันเป็นพันธุกรรม
ืม อื ม หนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเงินซื้อสุขภาพสมัยแบบที่ไม่เป็นอะไรเลยได้อะพี่ดิวคิดว่าจะจ่ายเท่าไหร่
พูดจริงนะเท่าไหร่ก็จ่าย เพราะว่าถ้าผมสุขภาพดีอายุยืนยาวนะเงินที่จ่ายไปผมหากลับได้ไง
อืม อืมขอบคุณค่ะพี่ดิวขอบคุณอุตส่าห์มาเสียสละเวลาขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับยินดีครับวันนี้มาสายครับไปผิดพญาไทมีสามใกล้ๆมีอยู่3พญาไท
อ๋อ ใช่ซึ่งเขาฝาก remind มาด้วยว่าถ้าจะมาตรวจ VO2 max ให้มาพหลโยธินนะคะ
มาพหลโยธิน
อย่าผิดพญาไทนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอและทีมงานนะครับครั
ขอบคุณพี่ดิวนะคะและทีมงานค่ะ
บครับ